ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับชาว Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้โคกก็เปิดตัวในรถเหมือนเดิมเนาะคุณผู้ชมนะฮะอากาศค่อนข้างร้อนเลยก็วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ที่เรียกได้ว่าหลายคน request มานะครับเป็นตัว New Mazda สอง นะครับแล้วก็ผมได้ตัว Hatchback แถมเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นดีเซลด้วยนะค่าตัว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็เดี๋ยววันเนี้ยจะมาพาชมรอบคันว่าภายนอกภายในนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงจาก Mazda สอง รุ่นก่อนหน้าบ้างรวมไปถึงเปรียบเทียบด้วยนะว่าเฮ้ยรุ่นนี้น่าสนใจขนาดไหนถ้าเกิดเทียบกันกับตัวดีเซลเริ่มต้นหรือว่าถ้าเทียบกันกับตัวเบนซินเนี่ยรุ่นนี้น่าสนใจหรือว่าตอบโจทย์ใครบ้างเดี๋ยวคลิปเนี่ยมีคำตอบให้คุณแน่นอนและที่สำคัญเลยนะครับคือรุ่นเนี่ยผมถ่ายแบบ พี โอ วี มาฝากกันด้วยนะครับในหมวดของการ Test Drive นะครับไม่ว่าจะเป็นทดลองขุมพลังนะครับดีเซลสี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยไปลองขับมากันแล้วนะครับช่วงลงช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยมีคำตอบให้คุณแน่นอนแต่อดใจรอก่อนอยู่อีกคลิปหนึ่งวันนี้ก็มาดูรอบคันก่อนเนื้อภายนอกภายในเป็นอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนแล้วก็ความอเนกประสงค์อรรถประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยมีอะไรให้บ้างก่อนไปชมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม นี่นะฮะอันนี้เปิดตัวแบบตรงๆกันหน่อยละกันนะครับจะได้แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับวันนี้ก็อยู่กับตัว New Mazda สอง นะครับเป็นตัว Hatchback ด้วยแล้วก็เป็นตัวท็อปสุดของไลน์นะเพราะว่าอยู่กับเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปสุดแพงสุดเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวจะพามาชมกันว่ารูปลักษณ์ภายนอกภายในมีอะไรน่าสนใจกันบ้างต้องบอกก่อนนะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยนะครับเห็นได้ชัดน้อยนะครับว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันแตกต่างจากรุ่นเก่าอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าจุดสังเกตมันมีอะไรนะฮะในส่วนของตัวถังเนี่ยมิติต่างๆเนี่ย sizing อะไรต่างๆเหมือนเดิมทั้งหมดตัวซีดานก็เหมือนกันเรามาดูในส่วนของดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนละกันนะครับฝากระโปรงอันนี้เผื่อคนที่ไม่เคยเห็น Mazda ตัวเก่านะอันนี้ผมก็จะรีวิวแบบรวมๆแล้วกันนะครับนี่มีการยกบ่ายกสันมาสไตล์ของเขานะครับแล้วก็สีที่ผมอยู่กับวันนี้ก็คือตัว Solace Crystal ของเขามันแดงมากๆเวลาออกแดดมันจะสวยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Mazda เขาแถมสีเขาเนี่ยนะครับเคลือบสามชั้นเลยนะมันสวยมันดูแบบเงางามแต่ก็มีข้อเสียคือถ้าเกิดเข้าศูนย์เลยทีเนี่ยต้องเข้าศูนย์ของ Mazda อย่างเดียวอู่นอกเนี่ยตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีการทำสีนี้ได้หรือยังนะครับถัดลงมาในส่วนของชุดโคมไฟหน้าอันนี้มีการปรับเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลยคืออะไรคือนี่บริเวณตรงนี้นะครับมีการเพิ่มเติมคิ้วเข้ามานะ detail ภายในเนี่ยจริงๆมันคือออกแนวแบบดำๆเงาๆนะครับแล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แสงสีขาวนี่จะอยู่ดวงตรงนี้นะครับขอบตรงนี้เป็นไฟหรี่นะนะครับขอบครึ่งวงกลมตรงนี้เป็นไฟหรี่ไม่ใช่ไฟ daylight แต่อย่างใดนะครับไฟ daylight เขาจะอยู่ตรงติ่งตรงนี้นะครับเห็นบ้านเล็กๆตรงนี้ผมมองนะมันไม่ค่อยสวยอะนะครับตัวเก่าสวยกว่านะครับถ้าตรงวงตรงนี้เป็น daylight ผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับและในส่วนของไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นี่จะซ่อนตรงนี้เนาะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะจากการเปลี่ยนของไฟหน้าถัดมาในส่วนของพวกกระจังหน้าต่างๆมีการปรับเปลี่ยนไปเหมือนกัน นะครับกระจังหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่า ดีไซน์ของเขาเนี่ยเหมือนจะเน้นนะไปทางโทนของโคเดอดีไซน์เวอร์ชันสองคืออะไรคือเน้นความเรียบหรูนะครับลดทอนสิ่งที่มันไม่ค่อยจำเป็นออกไปนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยตรงเนี้ยนะไฟพวกไฟตัดหมอกต่างๆแล้วกระจังหน้าเนี่ยก็จะเน้นเรียบๆมากขึ้นเน้นสีที่เป็นแบบสีเดียวกับตัวถังรถมากขึ้น นะครับแล้วก็นี่สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งเลยคือกระจังหน้าอันนี้จะเป็นดีไซน์แบบสามมิติประมาณนี้นะครับ detail ก็จะแบบเนี่ยพุ่งๆออกมานะมันก็จะเงางามแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นเก่าๆนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า ความเงางามความสวยอย่างนี้นะครับข้อเสียคืออะไรคือทำความสะอาดยากเนี่ย เป็นริ้วๆอย่างนี้คุณผู้ชมดูดินะครับกว่าจะล้างออกนะอันนี้ก็ไปเข้า car care กันละกันในส่วนคิ้วตรงนี้ก็ดีไซน์ลักษณะเดิมแต่จะมีการปรับโครงสร้างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้รุ่นท็อปเนี่ยมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้สี่จุด นะครับมีโลโก้มาเหมือนเดิมนะเจาะทะลุแล้วก็มีกล้องมาให้ด้านหน้าด้วยเพราะว่ารุ่นเนี่ยมีกล้องสามร้อยหกสิบองศา ประมาณนี้ในส่วนของกันชนด้านล่างก็จะเป็นดีไซน์ที่แบบเรียบๆนะแต่จะเสริมพวกคิ้วโครเมียมมาบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องดักอากาศต่างๆเหมือนเดิม นะครับอย่างที่บอกแหละว่าหน้ามันเปลี่ยนไปพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นผลจากไฟหน้าหรือว่าจะเป็นผลจากกระจังหน้าที่มันเปลี่ยนไปให้มันดูแบบ ดูมีมิติมากขึ้นอันนี้แล้วแต่มุมมองนะแล้วแต่ความชอบว่าคุณผู้ชมชอบไหมแต่ถามผมมองว่าตัวเก่าสวยกว่านะครับตัวเก่ามันดูสปอร์ตมันดูแบบวัยรุ่นมากกว่าอันนี้จะแบบเนี่ยมันเหมือนน้องเขาตาโตๆแล้วก็หน้าจะป้านๆนิดนึงอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับคุณผู้ชมคิดว่าไงคิดว่าตัวนี้กับตัวเก่าอันไหนสวยกว่ากันมาคอมเมนต์ให้ทราบหน่อย นะครับนี่ด้านหน้าจะประมาณนี้เนาะ ในส่วนด้านข้างนะครับล้อเนี่ย ล้อจะเป็นล้อขนาดสิบหกนิ้วนะครับลวดลายก็มีการเปลี่ยน นะเป็นล้อแบบนี้เลยสีจะออกแนวแบบไม่ใช่เงินนะจะเป็นแบบเงินรมดำเล็กๆนะครับก็จะได้อารมณ์ที่แบบดุๆขึ้นมาหน่อยนึงนะผมเชื่อแหละว่าเดี๋ยวต่อไปนะน่าจะมีสีอื่นเช่นสีดำเงาอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเป็น edition พิเศษ นะครับยางเนี่ยก็เป็นยาง หนึ่งแปดห้าหกศูนย์ อาร์ สิบหก เป็นยางดันลอปนะครับ Enasave จากโรงงานเลยอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่เน้นอายุการใช้งานที่แบบยาวๆนะครับดอกยางก็จะอยู่กับเรายาวเลยนะก็เป็นยางหนึ่งที่แบบเกรดอยู่ปานกลางนะประมาณนี้นะแล้วก็ระบบเบรกเนี่ยรุ่นนี้ดิสเบรกสี่ล้อคุณผู้ชม นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อ นะครับด้านข้างก็ไม่มีอะไรเนาะมีเส้นสายต่างๆเนี่ยเป็นแบบโคโดเหมือนเดิมเลยนะครับคือถ้าเกิดมองแค่เนี้ย เหมือนมาสด้าสองตัวเก่าเลยนะครับถัดขึ้นมาในส่วนของกระจกบังลมด้านหน้าเนี่ยก็ ใหญ่เหมือนเดิมนะครับแต่เขาจะเพิ่มเติมพวกเนี่ยพวกระบบ เซ็นเซอร์ต่างๆมีมาให้นะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้นะต้องบอกก่อนว่าเกือบ แปดแสน แต่ออปชันบางอย่างเนี่ยผมมองว่าเอ้ยมันอาจจะน้อยไปซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไปเล่าในรถ นะครับในส่วนของฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะมีไฟเลี้ยวในตัวเป็น แอล อี ดี ด้วยแล้วก็ เนี่ยสังเกตไหมด้านล่างจะมีติ่งนะครับก็คือกล้องสามร้อยหกสิบองศาแหละมีด้านล่างทั้งสองฝั่งเลยด้านหลังก็มีทำงานร่วมกันสี่ตัวเนี่ยก็จะเป็นกล้องรอบคัน นะครับแล้วก็พวกคิ้วต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่มีโครเมียมนะเป็นการตกแต่งด้วยดำแบบด้านๆนะครับทั้งแผงประตูทั้งอะไรต่างๆอย่างนี้มือจับเปิดประตูสีเดียวกันกับตัวรถคุณผู้ชมแล้วก็สามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยเนี่ยคุณแค่พกกุญแจไว้ที่ตัวเนาะ นะแต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ แปดแสนนะครับแต่เวลาล็อกเนี่ย ฝาครอบกระจกมองข้างไม่พับออโต้คุณต้องพับเองข้างในน่าจะมีมาให้คุณผู้ชมเกือบแปดแสนนะคุณผู้ชม นะครับด้านล่างไม่มีการตกแต่งอะไรนะจะมีแค่แบบเส้นสายต่างๆเท่านั้นนะครับไม่ได้มีขอบอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับล้อหลังก็สเปคเดียวกันนะแล้วก็มีเบรกที่เป็นแบบดิสเบรก ในส่วนด้านหลังด้านบนนะครับหลังคานี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะมีลงมี rack อะไรต่างๆมาให้ก็ดีไซน์ก็ ดูเป็นรถปกติทั่วไปนะครับแล้วก็เสาอากาศเนี่ยเป็นแบบ shark fin สีเดียวกันกับตัวรถ นี่มันก็จะเสริมให้รถยนต์เนี่ยมันดูเป็นแบบทรงรถยุโรปมากขึ้นนะครับคิ้วตรงนี้ก็ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับเป็นแบบ โล้นๆอย่างนี้นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมีที่ฉีดกระจกหลังกระจกหลังก็จะมีพวกไล่ฝ้ามาให้นะครับใบปัดน้ำฝนในส่วนของชุดโคมไฟท้ายเนี่ยมีการปรับ detail นิดเดียวเอง ถ้าเกิดคุณไม่สังเกตดีๆเนี่ยคุณไม่รู้เลยว่าเป็น Mazda สอง ตัวใหม่ นะครับคืออะไรคือบริเวณไฟถอยหลังตรงเนี้ยมันเล็กลงนะครับรุ่นเก่าเนี่ยตรงขาวๆเนี่ยจะกินมาประมาณนี้เลยอันนี้ก็ติ่งแค่นี้แล้วพวกไฟท้ายไฟอะไรต่างๆเนี่ย ทรงเดิมเลยนะครับไฟเลี้ยวอยู่นี่ไฟเบรกอยู่นี่ไฟหรี่อยู่ตรงนี้นะครับเวลาขับตามตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบวงกลม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ย แบชตรงนี้มีการปรับเปลี่ยน นะในส่วนของป้าย SkyactivD เนี่ยตัวเก่าจะเป็นแบบใหญ่ๆ SkyActiv แล้วก็ D ตัวใหญ่นี่คือเป็นบรรทัดเดียว นะฮะแล้วก็โลโก้เหมือนเดิม Mazda สอง เหมือนเดิมนะครับที่เปิดประตูนี่ก็ซ่อนตรงนี้เหมือนเดิม นี่ นะครับแล้วก็ด้านหลังนะมีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุด นะเซ็นเซอร์ parking sensor ต่างๆเวลาแจ้งเตือนว่าเฮ้ยเราถอยหลังแล้วก็มีกล้องอย่างที่บอกนะครับมีกล้องทั้งถอยหลังแล้วก็รวมกันเป็นสามร้อยหกสิบองศา นะครับสิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งต้องบอกก่อนว่า นะรุ่นนี้เขาเน้นความเรียบมากขึ้นก็คือ Kodo Design เวอร์ชันสองนั่นแหละคืออะไรด้านหลังสังเกตง่ายๆเลยนะครับชิ้นของกันชนด้านล่างเนี่ย ชิ้นที่เป็นแบบสีดำด้านมันจะเล็กลงนะครับรุ่นเก่าคุณลองไปดูดิว่าชิ้นสีดำเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมาเกือบครึ่งของกันชนเลยนะครับตัวเก่าเนี่ยก็จะขึ้นมาประมาณเนี้ย เนี่ยมันจะลากขึ้นมาฟ้าบใช่ไหม นะครับอันนี้ก็เน้นลดทอนสิ่งนั้นลงไปนะครับเปลี่ยนเป็นสีที่เป็นแบบสีตัวถังรถมันก็จะได้เรื่องความหรูหรานะครับรวมไปถึงคิ้วที่เป็นโครเมียมเสริมเข้ามารุ่นเก่าไม่มีนะ นะครับประมาณนี้สีดำจะเหลือแค่นี้เองท่อออกขวาด้านหลังเต็มๆก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวผมลองเดินรอบคันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไม่สังเกตจริงอะไม่รู้เลยนะว่าเป็นตัวใหม่ นะครับคุณต้องดู detail เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมชอบล้อล้อค่อนข้างสวยเลย นะครับทั้งในแง่ของดีไซน์ทั้งในแง่ของสี นี่ นะและก็ถ้าเกิดสังเกตอีกอย่างนึงคือด้านหน้าด้านหน้าหน้าเขาเปลี่ยน นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อเนาะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เช่นเคยก่อนไปดู พาดูฝาท้าย นะครับว่ามันจุยังไงเหมือนเดิมไหมเปิดเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีระบบไฟฟ้านี่ นะครับด้านหลังก็จะมีจุดดึงตรงนี้นะครับแล้วก็การบุอะไรต่างๆก็มีมาให้ นะครับเป็นแบบนี้ บุนุ่มมารวมไปถึงเนี่ยแผงห้อยต่างๆมีเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ด้านหลัง มีไฟมาให้อันนี้ต้องเปิดปิดเองนะ ไฟห้องสัมภาระด้านท้ายมีมาให้นะครับแล้วก็เกะด้านหลังนี้ก็จะประมาณหนึ่งแหละนะตามสไตล์รถแฮชแบ็กอาจจะไม่ได้เยอะเท่าซีดานนะแต่มันได้ทรงที่มันแบบวัยรุ่นนะดูความเป็นแบบสนุกสนานคล่องแคล่วนะครับในส่วนด้านหลังนี่ก็จะมีชุดปะยางแล้วก็พวกหูลากจูงนะพวกยางอะไรไม่มีมาให้นะครับคุณผู้ชม นะพวกแม่แรงต่างๆซ่อนตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้ นะครับพับได้แต่มันจะไม่เรียบนะ นะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อคุณผู้ชมว่าเป็นอย่างไรนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมา ในส่วนภายในคุณผู้ชม ก็เหมือนภายนอกคือไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับสิ่งต่างๆนี่คือถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันเป็นรุ่นใหม่ นะครับแต่ผมมีทริคมีจุดสังเกตหลักๆมาให้ทราบกันเลยว่าเฮ้ยมันมีอะไรเปลี่ยนบ้างหนึ่งเลยคืออะไรคือชุดเบาะนั่งสังเกตง่ายๆนะครับตัวใหม่ในชุดเบาะนั่งจะเป็นสีแบบนี้ สีออกแนวแบบเทาๆฟ้าๆนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหนังที่เป็นแบบหนังกลับนะครับอันคันทาร่านี่แล้วก็ดีไซน์เบาะรุ่นใหม่นี้เขาจะมีการรับสรีระมากขึ้นพูดตรงๆก็คือชิ้นตรงเนี้ยมันมีการรับสรีระคนมากขึ้นซึ่งผมลองนั่งดูแหละนะขับทางไกลๆเกือบร้อยโลเนี่ยเออมันเมื่อยน้อยกว่าตัวเก่านะครับแล้วก็เออการปรับอะไรต่างๆมันดีขึ้นนะครับแต่ผมมองว่าสีไม่ค่อยสวยคุณผู้ชมมันออกแนวเหมือนแบบหนังสีซีดๆอะนะสีเทาของเขานะแล้วก็แม้จะเป็นตัวท็อปนะเกือบ แปดแสน เนี่ยชุดเบาะนั่งอะไรต่างๆเนี่ยปรับมือทั้งหมดนะครับคนขับปรับหกทิศทางคนนั่งปรับสี่ทิศทางไม่มีระบบไฟฟ้านะ นะประมาณนี้แล้วก็แผงประตูเนี่ยจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ เขาบุด้วยหนังที่เป็นแบบหนังกลับนะครับเหมือนชุดเบาะนั่งแหละนะมันก็จะได้เรื่องลุคที่เป็นสปอร์ตลุคที่เป็นแบบเหมือนรถแข่งอ่ะเพราะว่าหนังพวกนี้จริงๆอ่ะ ดีไซน์เขาจะเน้นพวกแบบรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์นะครับแล้วก็ตะเข็บเนี่ยก็จะเดินสีเทาๆฟ้าๆเหมือนกันเลยนะครับชิ้นตรงนี้ก็เป็นหนังนะแต่ชิ้นด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกขึ้นรูป นะครับมือจับอะไรต่างๆเนี่ยเออคุณภาพดีตามสไตล์ Mazda แล้วก็พวกแผงคอนโซลต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมนะครับปรับกระจกไฟฟ้านะล็อกรถปุ่มเนี่ยล็อกไม่ให้กระจกลงให้เราเซตให้เราปรับได้คนเดียวแล้วก็นี่กระจกไฟฟ้าลงสี่บานแต่จะออโต้แค่คนขับประมาณนี้แผงประตูนะช่องวางแก้วก็ ไม่ได้ใหญ่มากวางขวดที่เป็นแบบสิบบาทว่าอยู่นะครับแต่ขวดใหญ่ๆอาจจะไม่ได้นะชุดลำโพงรุ่นนี้ตัวท็อปก็จะมีลำโพงให้หกจุด นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อว่าเป็นอย่างไรครับผม นี่นะครับในส่วนของภายในคุณผู้ชมคือ หลังจากที่ผมพาดูเบาะนั่งเลยใช่ไหมมันมีการปรับเปลี่ยนมันมีการปรับสีให้มันดูแตกต่างจากรุ่นเก่านะครับแล้วก็แผงแดชบอร์ดเนี่ยเอาจริงๆอ่ะมีจุดสังเกตนิดเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทก่อนละกันนะครับก็เหมือนเดิมเหยียบเบรก กดปุ่มตรงนี้นะฮะ นี่ ด้วยความที่เป็นรถดีเซลไงเสียงลั่นเลย เหมือนเราขับกระบะ <laughs> ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดีไซน์กันต่อ นะครับชิ้นต่างๆ part ต่างๆเนี่ยคือเหมือนเดิมเลยชิ้นด้านบนเนี่ยก็เป็นพลาสติกขึ้นรูป นะครับทำลายที่เป็นแบบทรงเหมือนหนังอะนะแต่จริงๆคือพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็ ช่องแอร์ต่างๆมีการปรับเปลี่ยนเล็กๆนะครับคือขอบตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบซาตินโครมออกแนวแบบเงินด้านๆนะครับก็จะแตกต่างจากรุ่นเก่านิดนึงจอกลางเนี่ยเจ็ดนิ้วเหมือนเดิมนะครับเป็นจอ touch screen ซึ่งคุณสามารถ touch screen ก็ได้หรือคุณจะคุมผ่าน Command Center ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่มีการเพิ่มเติมระบบนะรุ่นเนี่ยจอ touch screen เหมือนเดิมอะไรก็จริงกราฟิกเหมือนเดิมอะไรก็จริงแต่เขาเพิ่มเติมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะครับรวมไปถึงมีเนี่ยมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาสำหรับตัวท็อปนะเนี่ยคุณปิดก็ได้ นะครับแล้วก็ฟอนต์ต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมเลยคือสระเขาจะแปลกๆอยู่นะครับประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะครับว่าเหมือนเดิมขนาดไหน นี่เห็นปะเหมือนเดิมเลย เนี่ยผมคุมที่ Command Center นะ เหมือนเดิมเลยรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับแต่รุ่นเนี่ยปรับช่อง ซี ดี ออกไปแล้วนะครับก็จะรองรับแค่นี้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะหรือถ้าเกิดคุณอยากเนี่ยทัชสกรีนก็ได้และการทัชสกรีนเนี่ยผมมองว่า พอได้เลยนะมันค่อนข้างตามนิ้วเลยมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยดื้อหรืออืดหรือฝืดอะไรเนี่ยเห็นป่ะ จากการใช้งาน เนี่ย เนี่ยดูดิ ก็ถือว่าเฮ้ยมันค่อนข้างดีเลยเห็นป่ะ แต่ระบบนำทางไม่มีนะคุณต้องซื้อ เพิ่มเติมนะเห็นป่ะเขาจะบอกว่าคุณต้องซื้อเพิ่มประมาณนี้นะครับจอตรงนี้ก็ถือว่าครอบคลุมดีแต่ดีไซน์เหมือนเดิมนะถัดลงมาในส่วนของชิ้น part ตรงเนี้ย นะจริงๆมันหลอกช่องแอร์ตรงด้านข้างจะเป็นวงกลมใช่ไหมแต่ตรงนี้มีช่องแอร์เป็นแบบสี่เหลี่ยมให้มาให้ด้วยข้อดีคืออะไรคุณผู้ชมข้อดีคือเวลาคุณมีพวกขาหนีบอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นช่องแอร์อย่างเงี้ยมันหนีบลำบากใช่ไหมแต่เนี่ยเออมันมีมาให้จุดหนึ่งเนี่ยผมก็หนีบไป ฟ้าบใช่ไหมแล้วคุณก็วางเห็นป่ะ คุณตั้งสมาร์ทโฟนคุณตั้ง map นำทางที่คุณชอบเปิดกันอะเนี่ยมันก็จะสะดวกสบายนี่คือผมพบเองนะเขาไม่ได้บอกว่าแบบเป็นจุดเด่นนะเนี่ยเห็นป่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ใครขับ Grab อะไรต่างๆก็แล้วแต่ว่ากันไปอันนี้คือเสริมให้นิดนึงนะครับแล้วก็ชิ้นที่เปลี่ยนไปอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้นะฮะชิ้นตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันกับหนังก็คือเป็นออกแนวแบบเทาๆฟ้าๆซึ่งผมมองว่ามันไม่สวยเลยมันดูเหมือนแบบหนังซีดๆอ่ะ นะครับผมชอบสีดำมากกว่าแต่จริงๆมันคือหนังแท้เดินตะเข็บจริงด้วยนะ นี่ประมาณนี้มีเสริมมาให้ตัดตัดรถหน่อยถ้าเกิดมันดำหมดใช่ไหมมันจะตัดรถให้แบบว่าเอ้ยมันจี๊ดขึ้นมามันเป็นวัยรุ่นขึ้นมาคุณผู้ชมนะถัดมาในส่วนของ hood ตรงนี้ จอ Head Up Display ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมน่าจะเห็นนะเป็นกระพริบกระพริบอยู่จริงๆมันไม่กระพริบนะด้วยความที่มันถ่ายออกกล้องนะมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็แสดงผลเหมือนเดิมนะครับพวกความเร็วที่เราขับขี่อยู่แต่รุ่นนี้ตัวท็อปนะครับ เขามีระบบ Blind Spot นะครับก็คือจะแจ้งเตือนเมื่อเราแบบว่าเฮ้ยขับไปแล้วด้านข้าง สี่สิบห้า องศามีรถมาเขาจะแจ้งว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุซึ่งมันจะรถส่วนใหญ่อะเขาจะแจ้งเตือนบริเวณตรงเนี้ยนะครับขอบของกระจกมองข้างเนี่ยมันจะเป็นไฟสีเหลืองขึ้นมาใช่ไหมรุ่นนี้มีมาด้านข้างแล้วก็บริเวณ Head Up ตรงนี้ก็มีมาโชว์ด้วยนะครับก็ถือว่ามีมาให้สองจุดครอบคลุมเลย นะครับลดการละสายตาจากท้องถนนผมถือว่ามีประโยชน์นะอันนี้ผมชอบแต่จอตรงนี้ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะฮะซึ่งถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆของ Mazda เนี่ยเขาจะไม่มีจอพับตรงนี้แหละเขาจะเป็นการยิงกราฟิกขึ้นกระจกแต่อันนี้ก็คือเป็นจอพับแบบนี้นะครับเวลาสตาร์ทก็จะพับขึ้นเวลาเราดับเครื่องมันจะพับลงประมาณนี้นะครับในส่วนของ hood ก็ยังเป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปเป็นอย่างนี้อยู่แต่มีการกัดลายเสริมเนี่ยออกแนวแบบ Kevlar เล็กๆนะครับแล้วก็ชุดมาตรวัดเนี่ยเหมือนเดิมคุณผู้ชมคือไม่ได้แตกต่างจากตัวเก่าเนาะ นะครับด้านซ้ายนี่ก็จะแสดงผลว่าเกียร์อะไรขับอยู่นะครับ Trip A Trip B มาตรวัดรถยนต์นะและตรงกลางนี่ก็จะเป็นมาตรวัดรอบแล้วก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะไม่ใช่ดิจิตอลแต่อย่างใดแต่เข็มต่างๆเนี่ยชัดเจนดีเป็นเรืองแสงสีขาวในส่วนด้านขวาเนี่ยไม่รู้มองเห็นป่ะผมคิดว่ามันสะท้อนแน่เลยในส่วนจอด้านขวานะครับก็จะแสดงผลพวกอัตราบริโภคน้ำมันนะครับ range ที่จะขับขี่ได้ต่อไปจากน้ำมันที่เหลือนะครับรวมไปถึงมาตรวัดถังน้ำมันก็อยู่ด้านล่างเป็นดิจิตอลทั้งหมดอันนี้ผมมองว่าการใช้งานเนี่ยเออมันแบบไม่ได้ยุ่งยากมากมายนักนะครับคุณสามารถปรับโหมดการแสดงผลได้ที่พวงมาลัย multifunction เลยคืออะไรคือตรงนี้ นี่ info ตรงนี้คุณกดลงนะ เนี่ยคุณกดลงแล้วมันก็จะเปลี่ยนเนี่ยมันสะท้อนนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมหาเอาแขนบังก่อนนี่นะครับมันก็จะประมาณนี้คือคุณกดลงอ่ะมาแสดงผลทั้ง range นะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ร้อนมาก สามสิบเก้า องศา เอเวอเรจนะครับกี่โลลิตรแล้วก็เนี่ยการวิ่งต่างๆบอกหมดเลยด้านล่างสุดก็จะเป็นมาตรวัดถังน้ำมันโดยรวมก็จะประมาณนี้คือเหมือนเดิมแหละผิวต่างๆคือเหมือนเดิมทั้งหมดเบ้าต่างๆเหมือนเดิมปุ่ม Push Start Stop มีมาให้นะครับก้านปัดน้ำฝนอยู่ซ้ายก้านไฟเลี้ยวอยู่ขวานะครับและก็รุ่นนี้ตัวท็อปมี Paddle Shift มาให้ก็คือสามารถ change เกียร์เองได้เวลาคุณขับขับไปเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากเร่งแซงคุณตบลง หนึ่งถึงสอง ทีปุ๊บปุ๊บแล้วคุณเร่งฟ้าบเนี่ยมันคือสปอร์ตมากขึ้นมันคือการดึงมากขึ้นนะถัดมาในส่วนของพวงมาลัยคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยสามก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัด นะครับมี Paddle Shift มาให้แล้วก็ผิวสัมผัสต่างๆเนี่ยเป็นหนังที่วัสดุเนี่ยดีเลยนะอันนี้ผมชื่นชมไม่ได้อวยแต่อย่างใดคุณต้องมาสัมผัสเองเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกันกับ segment รถยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยผมมองว่า Mazda ในหลายๆรุ่นนะวัสดุและการประกอบต่างๆเนี่ยเขาทำมาได้ค่อนข้างดีเลยคุณผู้ชมพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับแบ่งโซนซ้ายเนี่ยก็คือเปลี่ยนเพลง info ต่างๆนะครับแล้วก็ริมสุดนี่คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ mute เพลงอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยผิวสัมผัสต่างๆนี่ก็เป็นพลาสติก นะด้านล่างก็คือการควบคุมบลูทูธรับสายอะไรต่างๆ แล้วแต่การใช้งานนะฮะด้านขวานี่ก็คือระบบ Cruise Control ซึ่งไม่มี Adaptive นะ เป็น Cruise เฉยๆนะครับก็ล็อกความเร็วตามที่เราขับเซตเพิ่มความเร็วอะไรต่างๆได้นะแต่มันไม่แปรผันตามคันข้างหน้า ไม่ได้มีระบบเบรกมาให้แต่อย่างใดนะครับผิวสัมผัสดีนะและการขับเนี่ยก็ถือว่าน้ำหนักเขาไม่ได้หนักมากด้วย ซึ่งคุณไปติดตามที่โหมด พี โอ วี อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อันนี้มารีวิวรอบคันเนาะ ในส่วนตรงกลางนี้นะครับ รุ่นนี้ตัดช่องเสียบ ซี ดี ไปแล้ว แต่จะเป็นตรงนี้จะเป็นการแสดงผลพวก passenger airbag passenger ต่างๆ ที่แบบว่าคาดเข็มขัดหรือยังเป็นไฟแจ้งเตือนขึ้นมาเวลาเราขับนะครับ เหมือนพวกรถยุโรปอะถัดมาระบบปรับอากาศเนี่ยรุ่นนี้เป็นแบบนี้เลย เหมือนเดิมเขาบอกว่าแม้จะมีออโต้มาให้โซนเดียวนะ คือคุณเซตเป็นตรงนี้ แต่เขายังดีไซน์มาเป็นแบบมือหมุนอย่างนี้เพราะอะไรเพราะ Mazda บอกว่าเขาต้องการให้รถยนต์เนี่ยเขายังดู look แบบสปอร์ตสปอร์ตอยู่นะครับผิวสัมผัสต่างๆนี่ก็จะเป็นพลาสติกที่ทำผิวมาค่อนข้างดีเลยนะนะมันดูแบบแน่น ๆ แล้วก็ดูแบบเออดูมีราคาดี อันนี้ผมชื่นชมดีไซน์ดีนะครับถัดลงมาตรงนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้สองจุด จุดตรงนี้ก็คือเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนก็มีภาพบอกอยู่แล้ว แล้วก็ power outlet หรือที่จุดบุหรี่นั่นเองนะครับ จุดที่แตกต่างจากรุ่นเก่าก็คือตรงนี้เลย คืออะไรคือช่องมันลึกขึ้นนะครับ รุ่นเก่าเนี่ยเขาจะวางได้ประมาณตรงนี้ อันนี้คือขยายความลึกสมาร์ทโฟนยาวๆเนี่ยวางสบายเลย รุ่นเก่าผมวางไม่ได้นะ รุ่นเก่าวางได้แค่ครึ่งครึ่งสมาร์ทโฟน ครึ่งเครื่องประมาณนี้นะครับ ก็ลึกขึ้น ฐานเกียร์เหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบซาตินโครม แล้วก็หัวเกียร์นี่เป็นแบบหนังสังเคราะห์นะครับ บุมาแน่น ๆ เป็นแบบ step เดียวประมาณนี้เนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยาก change เกียร์เองนอกจาก paddle shift แล้วอ่ะคุณตบมานี่นะครับ change เกียร์ลง change เกียร์ขึ้น อันนี้แล้วแต่ใช้เลยของคุณนะประมาณนี้ในส่วนของตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น Command Center เหมือนเดิม ควบคุมจอตรงกลางตรงนี้นะครับ คุณก็หมุนเอาเนี่ยเนี่ยหมุนเอาได้เลยว่าอยาก touch screen ก็ทำได้นะครับ รวมไปถึงพวกโหมดการการใช้งานต่างๆ เพลง navi ต่างๆนี่ก็แล้วแต่ตรงนี้ก็จะมีติ่งเล็กๆ คือเขาไว้วางมือแหละ อันนี้ก็ที่เปิดเสียงลดเสียงของเครื่องเสียงรถยนต์จะอยู่ตรงนี้เหมือนพวกรถยุโรปเบรกมือนะฮะ เบรกมือเป็นแบบนี้อยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะ เป็นไฮดรอลิก ช่องวางแก้วเนี่ยตรงเนี้ยค่อนข้างใหญ่เลย สามารถวางแก้วกัฟอะไรต่างๆเซเว่นได้ใหญ่ๆ มี สอง จุดมาให้ ช่องตรงนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานเนอะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณต้องการใส่อะไรหรือบางเจ้าเนี่ยไปซื้อพวกประดับยนต์ เป็นแบบเสียบลงไปฟับ และคุณก็ติดที่เท้าแขนก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ถัดมาด้านบนคุณผู้ชม ไฟเหมือนเดิม เป็นแบบกดแสงสีเหลืองนะครับ แล้วก็นี่ที่บังแดดมีกระจกมาให้ไม่มีไฟนะ คนขับล่ะ มีกระจกมาให้ไม่มีไฟเหมือนเดิมนะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะจุดที่แตกต่างจากรุ่นเก่าอย่างที่บอกแหละคือตรงนี้ชิ้นตรงนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนสีช่องตรงนี้ลึกขึ้น นะครับรวมไปถึง ระบบต่างๆที่เพิ่มเติมเข้ามานะไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto รุ่นนี้มีมาให้หลักๆรวมๆก็จะประมาณนี้สำหรับการปรับเปลี่ยนจาก Mazda สอง รุ่นเก่านะสิ่งที่แตกต่างระหว่างตัว Mazda สอง Diesel ตัวนี้นะครับตัวท็อปกับตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาค่าตัวแตกต่างกัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวดีเซลตัวเริ่มต้นเนี่ย เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับแตกต่างอะไรบ้างอันนี้ผมเป็นข้อมูลทางเลือกนะเผื่อบางคนอยากได้ดีเซลแต่ไม่ต้องการออปชันเหล่านี้คุณก็ไปเลือกตัวเริ่มต้นมีอะไรบ้างหนึ่งเลยคือ Paddle Shift นะครับ Paddle Shift ตัวเริ่มต้นไม่มีตัวนี้มีมาให้นะแล้วก็ในส่วนของกล้องสามร้อยสิบองศา นี่ตรงนี้กดตรงนี้ ไอ้พวกเนี้ย นะถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้เนี่ยคุณไปซื้อตัวเริ่มต้นได้ถูกกว่า หมื่นเจ็ดพัน สองคืออะไรสองคือ นี่พวก Blind Spot นะครับอย่างที่บอกแหละว่าเวลาขับขี่ไปอันนี้ผมว่ามีประโยชน์นะครับแจ้งเตือนว่ารถยนต์เนี่ยอยู่ในระยะด้านหลัง สี่สิบห้า องศาเนี่ยถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่มี Rear Cross Traffic Alert เวลาเราจอดเข้าซองนะครับแล้วถ้าเกิดคุณอยากถอยเนี่ย ระบบมันจะแจ้งเตือนได้กว้างกว่าเราเห็นนะครับรุ่นเริ่มต้นไม่มีคันนี้มีมาให้นะครับก็อย่างที่บอกแหละว่ามันก็แตกต่างกันพอประมาณนะครับแตกต่างกัน หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็แล้วแต่การเลือกสรรเลยว่าคุณอยากได้อะไรบ้างนะครับและก็ที่ลืมไปนะคือเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดเนี่ยรุ่นเริ่มต้นไม่มีนะไปลองดูแล้วกันบางคนแบบเอ้ยไม่ได้ใช้ของพวกนี้คุณก็ไปซื้อตัวดีเซลตัวเริ่มต้นได้ นะฮะเรามาลองดูในส่วนของการนั่งดีกว่า เบาะผมรีวิวเมื่อกี้ไปแล้วเนาะว่ามันปรับเปลี่ยนยังไงอย่างที่บอกว่าเบาะเขาเนี่ย มันดูเป็นทรงที่แบบว่ารับสรีระมากขึ้นคือตรงหลังเนี่ยเขาดันดันกว่าเก่านะเวลาขับขี่ไปมันก็จะรับสรีระแบบนี้ทาง Mazda เขาบอกมาเองเลยว่าอันนี้ตั้งใจที่จะดีไซน์ให้มันรับสรีระมากขึ้นซึ่งผมมองว่าเออมันดีขึ้นจริงผมลองขับไกลๆเนี่ยเออมันดีขึ้นมันไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่การ flick อะไรต่างๆเนี่ยก็จะตามสไตล์ Mazda เลยขับสนุกแต่ห้องโดยสารค่อนข้างแคบอันนี้ก็มาลองนั่งกันดูนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอนสองกันต่อว่ามีอะไรบ้างมาตามมานี่ในส่วนของห้องโดยสารตอนสองนะครับก็เหมือนเดิมแหละนะคืออะไรในเสียงดังปะดีเซล ตามสไตล์รถดีเซลเนาะ นะครับในส่วนของเบาะตอนสองนี่ก็เหมือนตอนตอนหน้าเลยคือมีการปรับสีนะครับเป็นสีออกแนวแบบเทาๆฟ้าๆซึ่งระยะความเอนตรงเนี้ยไม่ได้ปรับไม่ได้นะมันจะชันแบบนี้เลย คือสไตล์ของ Mazda สองเขามันอาจจะนั่งไม่สะดวกสบายหรอกแต่เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดู นะครับแต่จุดที่เปลี่ยนนะก็อย่างที่บอกแหละไม่ใช่แค่เบาะหน้านะเบาะหลังเนี่ยมันก็จะรับสรีระมากขึ้นมีความแบบแอนขึ้นมาหน่อยนึงเป็นหนังแบบ Alcantara นะฮะ อันนี้ผม ปรับให้ดูนะครับมุมมองของห้องโดยสารตอนหน้าจากแถวหลังนะตามสไตล์แหละนี่ จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เบาะหน้าเนี่ยเซ็ตขับขี่จริงเมื่อกี้นะผมไม่ได้ดันขึ้นดันลงมาให้มันดูกว้างแต่อย่างใดนี่คือใช้งานจริงๆคุณผู้ชม นะครับผมลองนั่งให้ดูผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคุณดูแล้วกัน เนี่ย เดี๋ยวดันตรงพนักพิงศีรษะตรงนี้ขึ้นมาหน่อยแล้วกัน นะครับนี่ มันก็จะประมาณนี้นะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองมันก็จะแบบ แน่นๆหน่อยซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดคุณสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยเริ่มอึดอัดแล้วแหละเพราะว่า legroom เนี่ย เหลือแค่นี้เองนะครับ legroom เหลือแค่นี้นั่งไขว่ห้างไม่ได้นะแล้วก็ ยังดีที่กระจก นะครับกระจกด้านข้างเนี่ยมันกว้างนิดนึงมันก็จะแบบเอ้ยลด ลดการเมารถไปหน่อยนึงแล้วก็ที่สำคัญคือรุ่นนี้เขาเพิ่มเติม จี วี ซี Plus มาให้แล้วนะครับคืออะไรคือมันช่วยเรื่องการถ่ายโอนนะครับการถ่ายแรงกำลังลงล้อเนี่ยนะเวลาเข้าโค้งแรงๆเนี่ยระบบจะมาช่วยให้รถเนี่ยลดการที่แบบว่าเฮ้ยคุณขับไปแล้วตัวมันจะไหลไปตามแรงมันทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยเมารถเท่าไหร่อันนี้มีประโยชน์จริงเพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่ จี วี ซี ปกติแล้วนะถัดมาด้านหลังก็จะมีนะครับ นี่ที่จับตรงนี้มีให้พร้อมตะขอเกี่ยวเนาะแล้วก็ช่องไฟตรงนี้นะครับนะด้านซ้ายก็มีมาให้มีตะขอเหมือนกันนะครับเบาะนั่งนี่ก็จะเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ คือเวลาพับเนี่ยแผ่นใหญ่นี่ก็จะลงมาส่วนที่ผมนั่งคือ สี่สิบ ก็จะลงมาแยกกันนะแล้วก็ที่เท้าแขนไม่มีมาให้ นะครับเวลาพับคุณทำยังไง ปุ่มมันจะซ่อนตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยคุณกดลง ก็จะพับแล้วเนี่ย เห็นป่ะนี่คือหกสิบ นี่คือหกสิบและที่ผมนั่งคือสี่สิบประมาณนี้นะครับแต่บอกก่อนนิดนึงเวลาคุณพับขึ้นเนี่ย belt มันชอบอยู่ตรงนี้มันจะไปติดสลักคุณต้องดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็ดึง belt มาให้มันอยู่ในระยะตรงนี้นี่ผมทำมือเดียวได้เลยมันก็ไม่ได้ยากมากแต่ดันแรงๆหน่อยนะ นี่ ก็จะล็อกแหละให้ belt มันอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ทัศนวิสัยด้านหลังก็จะดูเล็กๆหน่อยตามสไตล์ Mazda แหละอันนี้ไม่ว่ากันโดยรวมก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจนะในส่วนของขุมพลังเนี่ยรุ่นนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ SkyactivD นะครับหนึ่งร้อยห้าแรงม้าแรงบิดสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติหกสปีดแล้วก็ช่วงล่างหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับช่วงล่างหลังเนี่ยกึ่งอิสระ torsion beam ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ขับสนุกอีกคันหนึ่งตามสไตล์ของ Mazda เลยคือช่วงลงช่วงล่างเนี่ย firm เหมือนเดิมขุมพลังดีเซลเนี่ยหายห่วงตีนต้นเนี่ยจี๊ดมากศูนย์ถึงประมาณหนึ่งร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยโอ้เร่งแบบฟืดฟ้าเลยแต่พอหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปมันเริ่มแบบช้าลงบ้างแล้วแต่ผมถามว่าไหวไหมสบายๆโอ้โหเครื่องดีเซลเนี่ย อาจจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือบางคนอาจจะไม่ชอบเสียงแบบนี้เสียงที่แบบว่ามันดังกว่าเบนซินก็แล้วแต่แล้วแต่จะเลือกกันไปแต่ตัวเบนซินเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ปื๊ดป๊าดแบบนี้นะครับก็โดยรวมก็เป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งที่ถ้าถามผมนะ ราคามันเกือบ แปดแสนน่ะณตลาดตอนนี้นะคุณซื้อได้หลายรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัว City ตัว Almera นะครับซึ่งมันก็แรงเหมือนกันมันเป็นซีดานที่สดใหม่กว่าด้วย รวมไปถึงถ้าเกิดอยากได้ราคาถูกกว่านี้แต่เป็น Mazda สองนี่ก็ไปลองดูตัวเบนซินนะครับหรือว่าจะเป็นตัวแฮชแบ็กรุ่นอื่นๆในตลาดนะครับ Suzuki Swift นะอะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ Mitsubishi Mirage หรือว่าจะเป็น Nissan March หรือว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเยอะมาก Toyota Yaris Hatchback อะไรต่างๆก็มีก็ไปลองเลือกกัน เพราะว่าแต่ละคันมันมีข้อดีข้อเสีย คันนี้ก็คือข้อดีคือความเป็น Mazda นะครับผิววัสดุงานประกอบคุณภาพอะไรต่างๆเนี่ยเออมันดูดีกว่ารุ่นอื่นๆในตลาดญี่ปุ่นนะแล้วก็การขับขี่เนี่ยสนุกจริงอันนี้ confirm ช่วงล่าง firm กระชับนะพวงมาลัยดี เครื่องก็แรงแต่ข้อเสียคืออะไรคือภายในเล็กกว่าใครเขาเพื่อนนะครับหลักๆโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Mazda สอง ตัว Hatchback นะครับ หนึ่งจุดห้า SkyactivD รุ่น XDL ตัวท็อปสุด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับราคาประมาณนี้ แล้วก็บางคนอาจจะเคยใช้แล้ว บางคนใช้อยู่ก็มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยว่ามันมีดีมีเสียอย่างไรนะครับ หลักๆโดยรวมก็เป็นรถยนต์ที่แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ตลาดเนาะก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับกดรูปกระดิ่งด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนอัพคลิปใหม่นะครับดูมาถึงตอนนี้แล้วผมเชื่อแล้วแหละว่าดูมายาวพอสมควรแล้วใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยฝากด้วยนะครับช่วยกัน sub หน่อยถ้า sub มันโตไวๆเนี่ยผมจะได้มีแบบไอ้ power ไปรีวิวรถที่มันแบบ high performance กว่านี้นะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ Subscribe และก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับสนับสนุนกันมายาวนานผมก็จะทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละนะเพราะผมก็มีคิวรถยนต์มาเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็เบาไปหน่อยช่วงโควิดนะแต่ก็ยังมีรถมาอยู่นะไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับยังมีคลิปมาอัพให้ทุกคนดูทุก week แน่นอนนะครับวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับซึ่งจะเป็น พี โอ วี ทดสอบคันนี้ว่าเครื่องยนต์การขับขี่ต่างๆเป็นอย่างไรเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ